สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมของ Roblox Blackhawk Rescue Mission 5 หรือว่า Roblox กู้ภัยของเรานั่นเองนะครับผมแม่ห่างหายจากเกมนี้ไปนานครับ เด็กๆคงจะคิดถึงกันแย่แล้ว เดี๋ยวเรากลับมาทำคลิปเอาใจเด็กๆใน channel หน่อยก็แล้วกันนะฮะ เห็นว่าติดตามเกมนี้เยอะใช่ไหมล่ะผมก็ไม่อยากทิ้งไปนะครับ โอเค วันนี้ก็เลยกลับมา ไหนๆก็กลับมาแล้วเนี่ย เรามาทำภารกิจที่มันท้าทายหน่อยปะล่ะภารกิจที่ว่าก็คือนี่เลยครับ Raid Mode นะฮะ โหมดนี้เขาบอกว่าเป็นโหมดที่ยากที่สุดของเกมนี้เลย ใช่ครับ ต้องใช้ฝีมือระดับสูงเลยในการเข้าไปเล่นนะฮะ แล้วก็แบบว่าต้องใช้ทักษะในการเอาตัวรอดระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ถึงจะสามารถเคลียร์โหมดนี้ได้ ยิ่งมีเพื่อนเล่นเนี่ยยิ่งดีนะครับ แต่ผมอยากฉายเดี่ยวไง ปกติเราเล่นกับเพื่อนบ่อยแล้วในเกมเนี่ย เดี๋ยววันนี้ขอแบบว่าลุยเดี่ยวบ้างแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วย ไปครับผมโซโล่กันหน่อยเอาละครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ฐานทัพก่อนออกไปปฏิบัติภารกิจกันแล้วเรียบร้อย ครั้งแรกที่มาถึงไม่เห็นต้องบอกเลยว่า เฮ้ย นี่เกม Roblox จริงปะเนี่ย ทำไมภาพมันแจ่มจังวะ หรือว่าเราห่างหายไปนานพอกลับมาปุ๊บเนี่ยแปลกตาแปลกใจกับบรรยากาศใหม่ๆนะฮะ เอาละครับ อย่ารอช้า เราหยิบยาก่อนดีกว่า เอาไปให้หมดเลย แล้วก็ไปขึ้นฮอครับ ตามคำสั่ง ระเบิดหยิบไม่ได้ เพราะไม่มีกระสุนไม่ต้องหยิบเพราะว่าเต็มอยู่แล้ว รอบๆข้างก็จะเป็นฐานทัพนาโต้นะฮะสิ่งปลูกสร้างเต็มไปหมดเลยเต็นท์เต็นท์ผานะหุ้มเกาะครับไม่สามารถใช้งานได้ ขึ้นฮอได้แค่อย่างเดียว คือลำนี้ด้วยนะครับ มีคนขับเนี่ยรออยู่แล้ว สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย Let's go ออกได้ บรรยากาศตอนนี้เหมือนอยู่ในตะวันออกกลางอ่ะอิรักอิหร่านซีเรียแอฟกานิสถาน และเราเนี่ยต้องเป็นทหารไปสู้กับพวกกลุ่มก่อการร้ายตาลิบันไอซิสอะไรแบบเนี้ย <laughs> อารมณ์มันได้มากครับ ใบพัดหมุนแล้วเว้ย ภาพสวยมากเลยแสงอาทิตย์สาดส่องเรืองรองปะทะกับฝุ่นทรายครับที่ลอยค้าคุ้ง แจ่มจริงๆ ผมไม่เคยเล่น Raid Mode มาก่อนเนี่ยใครเคยเล่นก็แนะนำด้วยแล้วกันนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับเผื่อเพื่อนๆน้องๆที่ไม่เห็นเนี่ยจะได้อ่านคอมเมนต์ไงแล้วก็เตรียมตัวถูกแล้วก็มาเล่นนะครับ รางวัลตอบแทนเนี่ยผมเดาว่าต้องดีอยู่แล้วเพราะนี่คือ Raid Mode นะฮะ Platinum 5 Blackhawk Rescue Mission 5 นำเสนอ ก็จะเป็นการให้เครดิตผู้คนสร้างโปรแกรมเมอร์นะพวกนี้ คือดูจากชื่อแล้วเนี่ยเป็นพวกนามปากกานามแฝงชื่อในวงการเขาหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ไม่อยากใช้ชื่อจริงไง ชื่อจริงก็จะเป็นประมาณว่าโดนัลด์ทรัมป์ฟิลิปหลุย ไมเคิลจอร์แดนอะไรอย่างนี้ เอาละครับ ผมเดาว่าเรามาถึงพื้นที่เป้าหมายกันแล้ว เมืองด้านหน้าเราครับ เมืองขนาดใหญ่ด้วย โห
Good evening, Charlie team. I'll be overseeing this op.
สวัสดีตอนเย็นชาลี ทีมนี่คือ
You're on your way to a building compound occupied by a large enemy force.
ปฏิบัติการไวเปอร์ เมื่อถึงพื้น แล้ว
You've got the element of surprise on your side, so don't expect it to last.
ให้รีบเข้าอาคาร ไปหา พัสดุอะไรบางอย่าง อะไรอะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยฮะเสียงเฮลิคอปเตอร์กับเสียงคนตีกันมั่วหมดเลย ลงเลยครับ ถึงพื้นแล้ว เรียบร้อยโอ้
Get on the ground. Good luck.
get into the compound ข้างหลังครับเดี๋ยวมีคนด้วยเปิดก่อนเลยแล้วกันวะแจ๊ะแจ๊ะเรียบร้อย โชคดีสหาย แล้วเขาจะกลับมารับแล้วหรือเปล่าเนี่ยข้างบนมีคนนี่2 ดอกตายเลยผมเอาปืนที่ดีที่สุดมานะครับผมคิดว่าปืนนี้ดีสุดแล้ว มันต้องมีมากกว่านี้ดิวะ ใช่ไหมอุ้ยมีคนฮะตกใจเลย นี่เอาวะเรียบร้อย4 คนแล้วครับเรากำจัดไป4 คนแล้ว ทางซ้ายก็มีอีก1ถ้าเราฆ่าได้ก็เป็น5 1 2เน้นยิงหัวไปก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ทางขวามีคนเห็นปืนแล้วก็ลำแขนของเขา ผมเห็นอยู่นี่ไง ไม่ใช่คนนี้นี่นั่น มีอีกเมื่อกี้เห็นกระบอกปืนแลบมาอยู่กับหัวโผล่มาบนกำแพง นี่ไงไอคนนี้ที่หัวแลบเฮ้ยเสียงคนตะโกนซ้ายภาษาอาหรับิกครับฟังไม่ออกขวาหลังกำแพงไร้ซึ่งวี่แววข้าศึกแต่อาจซุ่มซ่อนอยู่ก็ได้บรรจุศูนย์ใหม่เตรียมพร้อมเต็มตัวบวกซ้ายและซ้าย1คนดาว
Commence SSE. You're looking for 5 parcels with different addresses.
ภารกิจ เสร็จครับ ทางขวาศัตรูออกมา3 คน
Do not stick around for
ตอนนี้เขาให้เราไปหาพัสดุครับจำนวน5อย่างด้วยกันในอาคารหลังด้านหน้าตรงนี้แหละเฮ้ยซ้ายอุ้ยเวนเฮ้ย มีมากกว่า3ตัว โอ้โห อยากได้ระเบิด <laughs> อยากปามากเลย เวนเฮ้ยมันมาเยอะมากอะ ต้องสู้ให้ได้รีบเข้าไป เวลาจำกัดด้วยนะครับเนี่ยมาดาวเกลี้ยง ข้างล่างมีคนข้างบนมีคนโอ้โห ไม่สามารถเข้าตรงกลางได้เนื่องจากศัตรูเยอะเกินไปครับต้องอ้อมเอาแล้วกันนะ <laughs> เมื่อกี้มันยืนกันเต็มเลยข้างในอะหลังกระจกอะนะฮะ มีเสียงคนตะโกนในนี้ด้วยนะครับ ต้องเตรียมพร้อมเจอ เวลาจำกัดด้วยต้องทำงานแข่งกับเวลาอีกต่างหาก ทำงานแข่งกับเวลา ปืนพกแล้วกันวะ เย้ ทางซ้าย ยิงกับจอห์นวิก เอาค้างเดี๋ยววาร์ปเดี๋ยว <laughs> เกมแล้ววะแต่ได้กล่องเลยฮะเมื่อกี้เหมือนจะวาร์ปเลยโอเคกระสุนไม่บรรจุครับเตรียมพร้อมสู้ต่อไป มีเพลงรัสเซียด้วยว่ะเพลงมีมด้วยว่ะเนี่ยที่ทหารรัสเซียหรือพลเมืองรัสเซียเต้นท่าแปลกๆกันนะฮะ ทางซ้ายบันไดทางขึ้นนะห้องนี้มีคน แตกมีอีกไหมมี ไหลซึ่งกล่องโอเค เหลือ4นัดแล้ว ปืนพกขวา เรียบร้อย ไปต่อไปแบบไวๆครับ ใช้ปืนพกละกันนะ ห้องซ้าย เคลียร์หมดเจอกล่อง เยี่ยมหยิบจึ๊บเติมยารอโอเค ไปแบบไวๆครับ เวลาจะหมดแล้วฮะไปจูศูนย์เตรียมพร้อม ห้องนี้ขวาเคลียร์ซ้ายเคลียร์เจอกล่อง เอาละหยิบไป ว้าวเสียงเราหอบหืดหอบหืดเลยว่ะ แล้วก็ตอนนี้ลำดับเหตุการณ์ครับทางขวา1กล่องหยิบแล้วตรงกลางไม่มีกล่องทางซ้ายอีก2กล่องหยิบแล้วในอาคารนี้เหลือแค่2กล่องครับ2กล่องต้องอยู่ด้านบนผมมั่นใจฮะตามคำสั่งของภารกิจเลยนะ มีศัตรูบนเนี้ยเยอะครับตอนทางเข้าเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเยอะ2ตัวแตกไปอีก2ตัว ได้อยู่เย้บรรจุศูนย์ห้องขวาห้องซ้ายเอาห้องซ้ายก่อนแล้วกัน มาเลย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  เจอกล่องครับ ขวาซ้าย หยิบกล่องจึ๊บ37วิ ห้องนี้เคลียร์หมด คือดักซ้ายดักขวานี่สูตรสำเร็จของทุกเกมเลยเนี่ยไม่ว่าจะเกมไหนต้องวางศัตรูซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ ห้องนี้มีจะบอกว่าเคลียร์แต่ไม่เคลียร์ว่ะ เย้ ฮึบ ไม่หมดจึ๊บ ฝั่งนี้เคลียร์เจอกล่องโอเคหยิบจึ๊บ เวลายังเหลือเราเก็บพัสดุได้ครบเหลืออีก10วิฮะ
Enemy reinforcements just arrived.
โอ้
Find yourselves a vantage point on the roof.
ภารกิจต่อ ไป Get to the roof ให้เราขึ้น
Whatever you do, don't let them enter the building.
ดาดฟ้าศัตรูเนี่ยจะมาโจมตีอาคารแห่งนี้ให้ขึ้นดาดฟ้าไปเตรียมพร้อมเอาไว้บอกเลยว่าผมโลกมากๆอะ <laughs> Raid mode ยากจริงๆฮะกดดันกับศัตรูไม่พอนะกดดันกับเวลาอีกนะครับเนี่ยกระสุนก็ใกล้หมดเราจะไปหากระสุนจากไหนได้วะเนี่ยกระสุนเหลือน้อยมากๆเลยนะฮะดาดฟ้าอุ้ยคลังแสง <laughs> เจอกล่อง2กล่องเยอะ เลยแจ๋ว
Charlie team, enemy contact north.
หยิบ โอเปอเรเตอร์แจ้งว่าชาลีศัตรูมาทางเหนือว่ะ เจอแล้วอุ้ย อ้าว มา โคตรเยอะ เยอะมากเติมเลือด100ก่อน คือเมื่อกี้เยอะจริงใช่เห็นได้ไหมเยอะจัดเลยอะ ไม่สามารถปะทะได้แบบโจงครึ่ม
Charlie team, contact east of your location.
ชาลีทีม ศัตรูทางตะวันออกเหรอ ได้รับทราบครับทางตะวันออก ตะวันออก โหเมื่อกี้โดนสาดมาก็เกือบตายเนี่ยดีนะไหวตัวทันครับมองเลือดไว้ก่อนเกือบแล้วเกือบแล้ว น็อต ถ้าปืนไม่ดีผมว่าด่านเนี้ยไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะเนี่ย คือต้องเน้นปืนดีไว้ก่อนด้วยนะครับ
Be advised, enemy forces to the west.
ดีนะเอาปืนโปรดมาทางตะวันตกเหรอ หลังแล้วนี่เองฮะนั่นไง โอ้โห จออาจเทาๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่ายิงกดอยู่แบบเนี้ย โดนกดดันด้วยแหละ เย้ ทางตะวันตกถูกเราฆ่าไปเยอะมากเลยอะ เติมยา
Enemy forces approaching from the south.
มาต่อทางใต้ทางใต้ทางไหนอ๋อนี่ครับ ทางใต้กระสุนใกล้หมดแล้วบรรจุใหม่เตรียมพร้อม ทางใต้ฝั่งนี้นั่นไง ว้า ข้างล่างก็มีเหรอเนี่ยเมื่อกี้นี้เห็นยิงขึ้นมาอยู่นะครับ ตรงนี้เหมือนจะมาน้อยนะ ทางขวายิงผมได้ด้วยว่ะ เวนเอ้ย หมดแล้วทางใต้ เฮ้ยตรงกลาง
Charlie team, enemy contacts north.
contact ทาง north ครับ ข้าศึกเข้าเหนือ มันเหมือนมันจะมาล้อมเราแล้วก็สังหารเรานะฮะ ถ้ามากับเพื่อนเนี่ยผมมั่นใจว่าเราสบายแน่นอนเลยแต่ผมขอตัดสินใจมาคนเดียวแล้วกันนะฮะ อยากสัมผัสประสบการณ์ที่มันแปลกใหม่บ้าง เราอยู่ทีมมาบ่อยแล้วไงเกมนี้ เข้ามาอีกคนนึง หมดเว้ยเราสังหารหมดเลยหยิบยารักษาบาดแผลพันแผลแป๊บจึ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 ๊บ ว้าว
Be advised, hostiles coming from multiple directions.
นั่นไงเขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยมันจะล้อมเรามาทุกทางฮะเลือกเลยว่าจะยิงจุดไหน โอ้ ข้างหน้านี่แหละ เลยมึงมา ตกใจนึกว่าขึ้นมา เวนเอ้ย ข้างล่างก็มีคนนี่นี่นี่มุมนี้ มารอบๆครับรอบนี้มารอบๆ เอากล้องมาด้วยยิ่งดีเลยเนี่ย sniper คงยิงไม่ทันต้องใช้ปืนกล โอ้โห เข้ามา บุกมากี่รอบก็ได้ข้าพร้อมแล้วพร้อมรับมือเสมอเว้ย ข้างล่าง มันยิงกันเต็มเลย ได้ทั้ง EXP ได้ทั้งตังอะไรนี่เยอะไปหมดเลยครับ แล้วไงต่อมีอะไรที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้หรือเปล่าเอ่ยว้าวโคตรมันคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันมากๆอ่ะ <laughs> มันตรงได้ยิงนี่แหละเราไม่ได้ยิงเกมนี้นานแล้วไงพอกลับมายิงรู้สึกแบบเฮ้ย Roblox เว้ย เฮ้ย
Charlie team, contact east of your location.
Charlie team ทางอื่นมาแล้ว ทางตะวันออกครับว่างั้น ตะวันออก โอเครับทราบจะไปป้องกันเดี๋ยวนี้แหละอารมณ์เหมือนเนี่ยหนังป้องกันสถานทูตอะ ในเบงกาซีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ13 ชั่วโมงป่ะ โอ้โหอยากปาระเบิดมากเลย <laughs> มัน น่า
Be advised, enemy forces to the west.
หย่อนระเบิดมาก ศัตรูทางตะวันตกครับ ทางนี้ยังไม่หมดเลยอะ อ๋อ โอเค ข้างหน้าต่อฮะเติมยาแบบ100ดีนะเอายามาเยอะ รัวแบบ MG ไอ้ฝูงซอมบี้กลุ่มก่อการร้าย ระดาเข้ามาเลย หิวก็หายการฆ่ามากยิ่งฆ่าเยอะก็ยิ่งได้ตังค์เยอะฮะคิดในแง่ดีไว้ ดีกว่าหดหัวอยู่เฉย เข้ามา ปืนเรา Assault Rifle นี่ใช้ เป็น Heavy Machine Gun เลยวะ
Enemy forces approaching from the south.
ปืนกลหนัก ทางใต้เหรอ <laughs> ทางใต้อีกแล้ว นี่ฮะดูดิ อื้อเลย ข้าง หน้าเยอะมาก
Be advised, hostiles coming from multiple directions.
โอเครอบนี้มันมาทั่วเหมือนเดิมครับ และถามว่า มันจะไปจบตรงไหนนั่นคือคำถาม เอาวะเอาให้ตายไปข้างนึงมาเลย โอ้ยเราไม่กลัวตายเลยครับเพราะว่าหลังเราเนี่ยมีทั้งกระสุนทั้งยาไงแต่เท่าที่เห็นตอนนี้ศัตรูมันมาข้างหน้าเยอะกว่าข้างหลังนะครับว่าไหม ข้างหลังผมไม่เห็นมีการรายงานเลยว่าจะมาส่วนใหญ่ก็ข้างหน้าแล้ว มันเลยพวกตาลิบันเลย ไอ้ซิดไอ้กลุ่มก่อการร้าย เนี่ยข้างหน้าเยอะมากข้างหลังผมมองไม่เห็นเลยฮะมันไม่มีมุมข้างหลังอะ
Mortars incoming. Take cover.
Incoming take cover mortar mortar take cover เฮ้ย แป๊บนึง ยิงยังไม่สะใจเลย อุ้ยมาแล้ว อุ้ยอ๋อ take cover อุ้ย โอ้โห
Exfil is on the way. Move to extraction.
เรียบร้อยครับ อ๋อเขาให้เราต่อไปเคลื่อนที่ไปยังทางออกฮะและทางออกอยู่ไหนนั่นคือคำถาม น่าจะไม่ใช่ข้างบนนี่แน่นอนครับหยิบยาหยิบทุกอย่างไปให้พร้อมก่อนดีกว่าแล้วรอตำแหน่งเกมระบุมาครับระหว่างรอ
Charlie team, you've got 20 seconds. Prep the LZ.
โอเค เขาให้รอ30วิครับ รอ30วิ อ๋อนั่นไง Little Bird มารับเราแล้วคุณผู้ชม ได้จอดตรงนู้นก็คือจุดที่เรามา ตามนั้น
Charlie team, your exfil just touched down. Let's get you out of here.
ชาลีทีมคุณมีเวลา 1 นาที 30 วิในการออกจากพื้นที่ภารกิจนี้รับทราบครับ เช็ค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  เคลียร์หมดเคลียร์จบ ทางนี้มีทางออกผมจำได้ มีเพลงด้วยว่ะ อ้าว หมด หัวไหล่ดำโผล่ด้านขวา มีหนึ่งคนจึ๊บโอ้ดักซะเอเคหลาเลยนะ มีอีกคนนึงทางซ้ายจึ๊บ ขวาเคลียร์ หลังคงไม่มีมั้งครับเนี่ยหลังคงไปด้านหน้าหมดแล้วเหรอมั้งวิ่ง ใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็นนะ50 วิครับทันปะวะ เอ้ย วิ่ง เดี๋ยวหายใจก่อนพักหายใจแป๊บ มันเข้าไปข้างล่างเต็มเลยคุณผู้ชม ผมต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ว้าว นี่มันบ้าไปแล้ว Raid mode สมเป็น Raid mode จริงๆ แล้วฮะ เราก็ขึ้นฮอ ออกจากที่นี่ โอ้โห คือผมเก่งมากบอกตามตรงว่าเก่งมากปกติเล่น Roblox Blackhawk Rescue Mission เนี่ยผมจะวางแผนก่อนว่าอะไรเป็นยังไงนะครับไปทำภารกิจตรงจุดไหนแต่นี่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ทุกอย่างมันสดมากแล้วก็มันเลี้ยวมากคือมันแบบว่า วางแผนอะไรไม่ได้เลยครับเมื่อกี้ตังค์มา 1,000 ด้วยโอ้โห 1,000 เลยเหรอ คือ โหมดนี้ท้าทายสุดๆครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับไงต่อทีนี้ไปไหนสุ่มของได้ไรได้ปืน C7A2 โอ้โห เรามาดูกันครับผมไหนว่าปืนอยู่ไหนนี่กระบอกนี้โอ้โคตรเท่ นี่เลย C7A2 ขอลองแต่งหน่อยละกันนะครับเริ่มจากแม็กใส่ได้แค่30นะครับ ใส่ taser ด้วยให้เป็นสีเขียวต่อมา trigger ล่ะยิงได้แบบ auto แล้วก็ semi นะครับต่อมาฮะ handguard หน่อย handguard ใส่ได้เลี้ยวด้วยแล้วก็เพิ่ม grip เข้าไป คือจะได้ควบคุมได้ง่ายขึ้นปืนนี้อัตราการโหลดกระสุนไวอยู่นะแต่ damage เนี่ยความแรงไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นักนะครับ และความไวในการยิงก็675ก็ถือว่าเร็วประมาณนึงนะครับอ่ะต่อมาด้านหน้าของปืนครับเราจะติดไฟฉาย หรือเลเซอร์ดีล่ะติดเป็นเลเซอร์ดีกว่าเนอะเน้นเท่ไปก่อนแล้วก็ปากกระบอกปืนครับจุดนี้ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับน่าเสียดายชะมัดลำกล้องปืนกันหน่อยลำกล้องปืนครับใส่เป็น24นิ้ว24นิ้วนี่ damage หายไปเยอะเลยนะครับ20นิ้วโอ้ก็กลางๆ18นิ้ว damage เพิ่มอยู่นะฮะงั้นบรรจุแบบนี้ไปก็แล้วกันวะต่อมาครับเรื่องของ scope ใส่ ACOG คูณ4ไปเลยเท่ดีสต็อกล่ะไม่สามารถเปลี่ยนสต็อกหลังได้นะครับผมเอาละ แต่งได้แค่ประมาณนี้สีไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่ปืนนี้ <laughs> อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ละกันสำหรับ Roblox Blackhawk Rescue Mission 5นะฮะถ้าชอบใน Raid Mode เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมนี้คราวหน้าเราจะไปเจอกับอะไรครับก็อย่าลืมมารับชมรับฟังพร้อมกันด้วยละกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผมสนุกมากฮะเกมนี้มันจริงๆ